ล่าฝันถึง 11 รุ่นด้วยกันนะครับจะมาเจอกันวันที่
ค่ะ
6 มิถุนายนนี้ รวมไปถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับ วันนี้มีเหล่านักล่าฝันนะครับ จาก 3 ซีซั่นเลย ซีซั่นที่ 5 ซีซั่นที่ 6 และซีซั่นที่ 7 นะครับ จะมา present กัน
ถูกต้อง
ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรดีจะมีอะไรมาและทำให้คุณฟินยังไงบ้างติดตามกันให้ดีครับ
เรียกว่าถ้า3คนนี้มานี่คือฟินแน่นอนแซ่บเวอร์แต่ละคนนะคะ
รับรองเลย
แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของคุณแดนวรเวชกันค่ะ
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเขาเป็นศิลปินมาแล้ว เป็นนักร้อง เป็นคนเล่นละคร เล่นภาพยนตร์มาหมดแล้ว
ใช่
ตอนนี้นะคะ ผันตัวเองกลายไปเป็นเบื้องหลังค่ะ ไปเป็นผู้จัดละครเป็นที่เรียบร้อย บทบาทนี้จะยากง่ายสำหรับเขาแค่ไหนติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีบีอยู่ที่นี่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้มีนักกับเหล่านักแสดงเรื่องซิ่งรักทะลุมิติ วันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศการ fitting ในกองละครเรื่องนี้ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามบีบีเข้าไปชมกันเลยค่ะ พี่แดนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่แดนค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผู้จัดนักร้องนักแสดงมากความสามารถกับพี่แดนวรเวชนะคะ พี่แดนคะหลายคนแฟนๆก็คงอยากทราบว่าผันตัวจากนักร้องนักแสดงมาเป็นผู้จัดเบื้องหลังได้ไงคะ
ก็พอเราเงินหมดจากการร้องเพลงปุ๊บเราก็รู้สึกว่า
ไม่ใช่แล้วค่ะพี่
ก็มันก็เป็นความชอบอะครับมันก็ คือมันทุกๆตำแหน่งทุกๆหน้าที่ที่เราได้ทำหรือได้รับมอบหมายมามันก็มีความสุขทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งที่มันก็อาจจะสโคปมันก็จะใหญ่มันก็จะกว้างขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ สนุกตรงที่เราได้คิดภาพรวมทั้งโปรเจกต์เลยครับว่าอยากให้ส่วนไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับบทออกมาเป็นยังไง นักแสดงเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าหน้าผมเขาจะต้องออกมาลักษณะแบบไหนอย่างเงี้ยครับมันก็ท้าทายขึ้นนะฮะ
เหนื่อยไหมคะพี่จะต้องลงมือทำเองทุกอย่างเลย
ไม่อะครับคือ จริงๆแล้วทีมงานที่เราเลือกมาครับ เราก็ให้เกียรติเขาอยู่แล้วครับ เราก็ปล่อยเป็นหน้าที่ ที่เขาจะต้องรับผิดชอบในส่วนของเขากันอยู่แล้วนะฮะแต่อันนี้เราก็แค่มาจูนกันเท่านั้นเองว่าโอเคที่หามาที่คุยกันที่ประชุมออกมามันเป็นยังไง มันใช่ไหมมันตรงกันไหมหรือตอนแรกเราคิดว่าในที่ประชุมมันโอเคแต่พอแบบมาถ่ายกันจริงๆอย่างวันนี้ fitting ไงฮะพอมาถ่ายกันจริงๆแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่ภาพที่พวกเราคิดเนาะก็จะได้ปรับแก้กันต่อไป
อย่างผู้จัดเรื่องแรกของพี่แดนชื่อเรื่องว่าอะไรคะที่เป็นผู้จัดละครเรื่องแรก
กุหลาบซ่อนหนามครับ
เป็นไงบ้างคะพอมาได้ชิมลางแบบเต็มตัวตอนนั้นครั้งแรกด้วย
ผมก็จะงงๆหน่อยครับ คือมันใหญ่กว่า มันงานมันเยอะแล้วมันก็ใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะมากครับมัน ปัญหาที่เรา คือเราก็เล่นละครมาเยอะนะครับ ปัญหาของเราตอนเราเป็นนักแสดงอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากอะครับ เสื้อผ้าหน้าผมอาหารการกินเล็กๆน้อยๆในส่วนของเราเท่านั้นเองอะแต่พอมาดูแบบ ภาพกว้างๆอะครับ มันมีปัญหาได้จากทุกจุดเลยครับ
แตกต่างกันไหมคะพี่แดนระหว่างนักร้องนักแสดงแล้วมาเป็นผู้จัด
แตกต่างครับ มันก็จะหัวฟูขึ้นหน่อยอะครับ <laughs> ไม่ต้องไดผมเลยฮะ <laughs> มันก็จะ มันสมาธิมันหลุดไม่ได้ครับ แล้วก็ คือผมมีหลักของผมอยู่ว่า คือเมื่อก่อนใจเขาใจเราอะครับ คือเมื่อก่อนเราไม่ชอบแบบเราไม่ชอบ หัวหน้าแบบไหน หรือผู้บริหารแบบไหนที่เราเคยเจอมาอย่างเงี้ยครับ เราก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะ
อย่างครั้งแรกเหมือนกันกับการเป็นผู้จัดให้กับ True4u
ครับ
เรื่องอะไรคะพี่แดน
ซิ่งรักทะลุมิติครับ
เป็นไงบ้างคะทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นผู้จัดคะถึงเรื่องนี้ขึ้นมา
ขายผ่านครับ
เชื่อแล้วเขาพี่แดนเป็นคนตลกจริงๆแสดงเรื่องตลกยังเป็นผู้จัดแนวตลกอีกด้วย
เรื่องนี้เป็นดราม่าแอคชั่นครับ ก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ผมพูดขึ้นมาในที่ประชุมก็ หลายๆคนในทีมชอบครับ ก็เลยพัฒนาต่อ
คาดว่าจะได้ติดตามชมกันเมื่อไหร่คะพี่แดนเรื่องนี้
แล้วเร็วนี้คำนี้ work สุดครับ
พี่แดนคะแฟนๆก็คิดถึงว่าเป็นผู้จัดละครแบบนี้จะได้เห็นนักร้องหรือเปล่ามาดของนักร้องหล่อๆ
ก็คิดว่าน่าจะนะครับ ก็มีการพูดคุยอยู่ครับจริงๆแล้วนั้นก็เป็นงานที่ผม ก็มีความสุขมากที่สุดอะครับที่ได้ทำงานตรงนั้นอะไรเงี้ยครับอันนี้พอเราโตขึ้นนะครับเลยก็จะมีเพื่อนมีทีมมีอะไรที่เรา ก็มีความสุขที่ได้คิดงานหางานแล้วก็พวกเขาทุกคนมีงานทำกันชีวิตเขามีความสุขกัน เราก็มีความสุขอะครับแต่ว่าถ้าความสุขส่วนตัวลึกๆเลยครับของตัวเราเองคนเดียวนะ เราก็มีความสุขกัน อยู่กับเพลงอยู่ละ
อย่างนั้นให้พี่แดนฝากติดตามละครเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะ
ครับก็ฝาก ซีรีส์เรื่องซิ่งรักทะลุมิติด้วยนะครับ ก็ มันก็เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่มันยากมากๆสำหรับผมแล้วก็ทีมนะครับแต่ก็จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับหวังว่าทุกคน คงจะชอบนะครับสำหรับการ True4u นะครับ
โอ้โหขอปรบมือให้ผู้ชายมากความสามารถคนนี้ครับ
โอ้น่าติดตามอ่ะ
เป็นทั้งนักแสดง
ค่ะ
นักร้องผู้จัดนะครับผู้กำกับช่างหน้าช่างผมช่างไฟ
ไม่ อันนั้นมากไปเขาไม่ได้ทำทุกหน้าที่ขนาดนั้น
มากไปฮะ แต่จริงๆแล้วติดตามชอบชื่นชอบในบทบาทของการเป็นนักร้องของเขานะครับซ่าจะแบบสั้นๆแต่ยัง
ชื่นชอบ ใช่ โอ้พี่กีไม่ได้จริงๆอ่ะ feel ไม่ได้อายุพี่นำแล้วไงเอางี้ดีกว่าติดตามได้นะคะ
ไม่ได้จริงๆอ่ะ
กับละครเรื่องซิ่งรักทะลุมิตินะคะ ทางช่อง True4u ของเราเร็วๆนี้ค่ะ
ถูกต้องครับรวมไปถึงครับช่วงหน้าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดครับ
ครับผม
เราจะมีนะครับน้องๆจาก AF นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
น้องๆค่ะ
AF Reunion รวมไปถึงนะครับชิงบัตรนะครับสุดท้ายแล้วนะครับกับ
อืม
YouTube Fan Fest นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดในช่วงหน้าครับ
Reunion นี้มันเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
เรียกได้ว่ามากันทั้งโคตระเลยนะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษยันลูกหลานเหลนโหลนมากันหมด
รับรองว่าเราจะเตรียมพร้อมอย่างดี
เพื่อโชว์ให้สมกับที่ทุกคนรอคอย
พร้อมครับ ไปแป๊บนึงครับแป๊บนึง ยังไม่เข้าใจทริคตรงนี้ครับ
หนูก็ฝันมาตลอดเลยนะคะ ว่าจะได้เจอบรรพบุรุษตัวเป็นๆมันช่างเป็นอะไรที่ปลื้มปิติมากเลยค่ะที่มีงานนี้
มัน11 ปีแล้วเหรอ เหมือนเพิ่งออกมาจากบ้านเมื่อวานนี้เอง
อยู่กันต่อค่ะในรายการของเรานะคะ ในช่วง Present Entertain
บันเทิงใหม่แกะกล่องครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นเหล่านักล่าฝันนะครับ จาก 3 ซีซั่นจะมาพูดถึงคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ กับ AF Reunion We Fun มันเฟิร์มครับ ขอต้อนรับน้องมี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นสวัสดีครับแต๊บแล้วก็คุณกฤตครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกว่า 3คนนี้มาในรายการของเราแซ่บบอกเลย
เจอกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะกับคอนเสิร์ตที่เราจะต้องเจอกันวันที่
เป็นประจำ
6 มิถุนายนนี้
ใช่ค่ะ
ทักทายกันหน่อยนะครับ AF1 ถึง AF11 ครับ 11 รุ่นมารวมตัวกัน
เป็นยังไงคะคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้โหใครจะเป็นคนพูดก่อนดีเกี่ยวกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็รวมกันนะคะซีซั่นหนึ่งมี 12 คนคูณไปเลยค่ะ 11 ซีซั่นนะคะมากันกี่คนคราวนี้คอนเสิร์ต
100 กว่าคน
ใหญ่แน่นอนสำหรับคอนเสิร์ต AF
Reunion Concert
Reunion ไม่ใช่ Reunion แค่พวกเราเท่านั้นนะคะ
ครับ
ก็เหมือน
ค่ะ
Reunion ความรู้สึกเนาะแล้วก็แฟนคลับหรือใครที่ติดตามรายการ
ครับ
True Academy Fantasia มาถึง 11 ปีด้วยค่ะ
นี
ครับผม
มาเป็นพิธีกรเหรอ
่ <laughs> อันนี้เป็นผู้ประกาศข่าว
ของช่อง True4U ของเรา
ทาง True4U ของเรานะฮะแต่ว่าไปเจอเขาได้
เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะคะ
จริงๆแล้วหลายหลายคนอาจจะคิดถึงมีในบทบาทของการเป็นนักร้อง
ค่ะ
หนูยังคิดถึงตัวเองเลยค่ะ
ทำไมล่ะ
บางทีก็ลืมไปว่าร้องเพลงได้ค่ะ
จริงๆความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้มีอะไรพิเศษบ้าง
แค่จริงๆผมว่ามารวมกันได้นี่ก็พิเศษมากนะคือเพราะว่าหลายๆคนที่เขาหมดสัญญาไปแล้วหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยไปทำธุรกิจอะไรของตัวเองแล้วเนี่ยคือจะน่ายากมากอะที่เขาจะมารวมกับเราได้อะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
ครับผม
แทบทุกคน
ครับ
ผมว่า 99% นะที่มาคือครบแทบทุกคนแล้วก็จะมีคนที่ไม่ได้มาในส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศ
มีลูกมีผัว
อะไรอย่างนั้น
ไม่ซึ่งมีครอบครัวแล้ว
ทุกคน เต็มที่มากันเต็มที่
มีครอบครัวแล้ว
ค่ะ
เต็มที่ครบมากๆครับ
นี่ครับในฐานะของกฤษครับเป็นไงบ้างครับกับการเตรียมตัวคอนเสิร์ตครั้งนี้ในฐานะคนที่แบบร้องเพลงดีคนหนึ่งของ
ครับผม
AF เลย
เรียกว่า
นี่ชมเหรอ
ชมครับ
เรียกว่าเป็นสายร้อง
ชม
ชม
สายร้อง
โอ้โหไอจังเลย ก็ มีโชว์ร้องให้ดูกันแน่นอนครับเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการแบ่ง
ครับ
part มากกว่าบางคนอาจจะสงสัยเฮ้ยมันจะโชว์กันยังไงมาร้องคนละท่อนหรือเปล่าก็จะมีการแบ่ง part กันครับอย่างเช่นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มร้องสายร้องเป็นสายเต้นเป็นสายแสดง
ค่ะ
นะความจริงเราน่าจะอยู่สายแสดงกันมากกว่าเนาะ
จริงๆสายเสมอก็มีนะคะ
สาย 3 ชั่วโมง
มีด้วย
สาย3 ชั่วโมงก็มีนะคะสำหรับ AF ของ
ก็มีเหรอ
ไม่ใช่
เรา
ไม่น่ามีไม่น่ามี
อันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่ดี
ก็จะแบ่งเป็นโชว์เป็น part อย่างนี้ออกไป
ค่ะ
เห็นเขาบอก
แต่ละรุ่นก็จะมีโชว์พิเศษของแต่ละรุ่นไป
ครับ
ค่ะ
รุ่น5รุ่น6รุ่น7เนี่ยมาอยู่กัน present หน่อยว่าแต่ละรุ่นของตัวเองมีอะไรดีบ้าง
อันนี้ตัวแทนมาเลย
ตัวแทนมา
ตัวแทนเอารุ่น7ก่อนมา
รุ่น7
ครับ
เมื่อวานเพิ่งไปซ้อมมาเลยสดๆร้อนๆต้องบอกเลยค่ะความพิเศษของรุ่น7นะคะไม่มีค่ะ
เลย ยังไง
อ้าว
ไม่ใช่
มี
มันพิเศษตรงการรวมตัวกันนี่แหละ
มันพิเศษตรงที่ว่าเราจะเห็นความน่ารักสดใสในแบบรุ่น7เพราะรุ่น7เป็นรุ่นที่เด็กที่สุดของ AF ใช่ไหมคะเราก็จะเห็นความน่ารักสดใสของรุ่น7แน่นอน
อ๋อ
ร้องเพลงอะไร Fighter Fighter อะไรนั่นป่ะ
อุ้ย ใส่คอสเอด้วย
ขึ้น เลยอะ
ขึ้นเลยอันนี้รุ่น7เขาน่ารักสดใส
ถูกนะฮะ
รุ่น6แล้วครับ
รุ่น6 ดีกว่ารุ่น6ของเรานะคะดิฉันนี่
เดี๋ยวให้ไอ้นี่ตอบเดี๋ยว
เดี๋ยวโทษนะคะ
อ๋อ
ฉันไปคุยเรื่องนั้น
คุณเป็นพิธีกร เดี๋ยวคุณเป็นพิธีกรที่เขาเป็นแขกรับเชิญให้แขกรับเชิญตอบ
ไม่นี่แอบแบบรู้สึกแปลกๆเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะไปโปรโมทด้วยกันอยู่บ่อยๆวันนี้เปลี่ยนหน้าที่มาเป็นพิธีกรก็แอบเกรงเล็กน้อย
อ่ะ รุ่น6เสียงยังไง
รุ่นเขาบอกว่ารุ่น 6พุทธทีพุทธทีนะรุ่น6ก็จะเป็น
รุ่น 6 ค่ะ
โจทย์หนึ่งในบ้าน
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับเป็นโจทย์ที่บอกได้เลยว่า มีเพียงแค่สัปดาห์เดียวและรุ่นเดียวเท่านั้นที่มีโจทย์เพลงนี้
ใช่ค่ะบอกเลยว่าจะฟิน
โอ้ สัปดาห์เดียวนี่ YMCA เหรอ
อ๋อ
พูดไปไม่มีภาพเขาจะไม่รู้กัน
เขาจะไม่เก็ต
อยากให้ติดตาม
รุ่น 5รุ่น5
รุ่น 5
รุ่น 5ก็จริงๆก็จะแบบว่าเอาเพลงจากที่เราเคยทัวร์คอนเสิร์ตมา
ครับ ครับผม
ครับผม
คือตอนนั้นจะมีหลังออกจากบ้านเราจะมีทัวร์คอนเสิร์ตชื่อว่า Journey of Love
ครับ
นะครับผมซึ่งมันจะมีเพลงที่อยู่ในคอนเสิร์ตนั้นซึ่งเป็นความประทับใจของพวกเราแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนี่ยเขาอยากให้แบบเราร้องเพลงแบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
จริงๆเราเตรียมตัวมา 7 ปีแล้วตั้งแต่วัน
ผมก็เลยเป็นความพิเศษ
โอ้นะ
ที่อยู่ในบ้าน
พี่กี
โอ้
แน่นอน
นานไป
มากไป
นานไปนานไป
ทีเนี้ยเตรียมตัวแล้วรอว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เต็มอิ่มอย่างแน่นอน
อ่
ถูกต้อง
ครับแต่อยากให้พูดถึงรุ่นพี่อย่างรุ่นหนึ่งหน่อยหลายๆคนบอ
า
ใช่
กว่าโอ้โหมีรุ่นหนึ่งมาด้วยอย่างพี่ออฟปองศักดิ์
อ่า
นะครับคุณ KF1
อ่า
หลายๆคนเลยที่แบบหูหายหน้าหายตาไปแต่กลับมารวมตัวคราวนี้
คือมาจริงๆใช่ไหม
มาจริงมา
จริงมา
มา
จริง
จริงนะคะใครที่คิดถึงรุ่นแรกๆรุ่น1
จริงๆ
2 3 4 3เนี่ยวันแถลงข่าวเข้ามากัน3คนแต่วันจริงเนี่ยรับรองว่ามามากที่สุดเท่าที่รุ่น3จะทำได้เลย
อ่า นี่
นะคะก็ติดตามชมดูแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าขุดความรู้สึก
เก่าๆเนาะ
ละมุนละมุนของ AF
ใช้คำว่าขุดกันเลยทีเดียว
นี่คือ
คุณสงสัยใช่ไหมคะ
สงสัยค่ะ
ฉันยังสงสัยค่ะ
ดิฉันก็สงสัย
ผมว่าผมยืนพื้นแน่เลย เพราะว่าผมยืนมันจะหักลงมา
มันจะ
ไม่หักไม่หัก
ไม่หักไม่หัก ต้องรอดูว่าเราจะยืนกันยังไงแต่ที่สำคัญเนี่ย
อ่า
ครับ
คอนเสิร์ตเนี่ยอยากจะรู้ว่ายาวกี่ชั่วโมง
เออ
ก็
10 กว่าชั่วโมง
ยาวไหม
ไม่หอยจริงๆ
ก็ อาจจะยาวกว่าคอนเสิร์ตปกติอันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วอะค่ะ
นิดนึงจะให้หายคิดถึงมาครบทุกคนไง
อ่
ใช่แต่
แฟนคลับได้
า
ว่า
เจอกันทุกคน
แต่ก็โอ้โหคงไม่ได้ยาวแบบข้ามวันข้ามคืนอะไรอย่างนั้นนะคะ
คือเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบ festival ที่จะแบบ
ใช
ครับ
่
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
ที่สำคัญไปกว่านั้นเห็นบอกว่ามีกิจกรรมด้านหน้างาน
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ตั้งแต่กี่โมงอะไรยังไงบ้างคะ
10 โมงเช้าค่ะ
อ๋อ10 โมงก็คือ
คือ มาเตรียมตัวกันตั้งแต่10 โมงเช้านะครับเราก็จะ
ค่ะ
ออกมาเล่นเกมเจอกับแฟนๆอย่างแบบใกล้ๆใกล้ชิดเลยนะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็คอนเสิร์ตจะเริ่มประมาณบ่าย 3 โมง
ค่ะ
คอนเสิร์ตเริ่มบ่าย 3 โมงนะคะห้ามพลาดเด็ดขาด
ค่ะ
ครับ
บ่าย 3 โมง
ห้ามหมายถึงคุณนะห้ามพลาดห้ามไปผิด
ถูกต้อง
ห้ามไปเย็นนะบ่าย 3 โมงนะคะคอนเสิร์ตเริ่มค่ะ
ค่ะ
ครับผม
สุดท้ายแล้วนะครับอยากให้ตัวแทนหน่อยเชิญชวนนะครับกับแฟนคลับนะครับที่คิดถึงเหล่าบรรดา
อ่า
AF มาคอนเสิร์ตครั้งนี้มารวมตัวกันครับ
จากการรายการคณีฮะ
เอาละค่ะก็สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนของ True Academy Fantasia นะคะตอนนี้เรารวมตัวกันแล้วค่ะตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงซีซั่นที่ 11 เลยใครที่คุณคิดถึงไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนความผูกพันนะคะความรักและความสนุกสนานของพวกเรานะคะเหล่าบรรดานักล่าฝันเจอกันครั้งนี้เลยคอนเสิร์ต AF Reunion We Fun มัน Firm 6 มิถุนายนนะคะซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ6 มิถุนายน 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะเจอกันค่ะ
เย้ เจอกันแน่นอนครับรับรองว่าเจอพวกเราทั้ง
สวยๆแต่ครบถ้วน
5 คนด้วยนะครับและอีก100
ใช่
กว่าชีวิตจะมารวมตัวกัน
พี่กีไปด้วยใช่ไหม
ไปครับไป
ไป
แต่ได้ยินมาเขาบอกเขาไม่ไปไปแล้วหรอ
ต้องเจอ
ไปทุกคนไปทุกคนค่ะ
ไปด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับก่อนจะจากกันไปเหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเมื่อเช้าเราแจกบัตรไปหมดแล้วนะครับกับ
ครับผม ใช่
YouTube Fan Fest ครับการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับของเราไอดอลนะครับใน YouTube ครับวันนี้มี6รางวัล
จริงเหรอ
รางวัลละ2ใบนะครับคำถามเนี่ย
แจกกันฟรีๆตรงนี้เลย
ปิดท้ายรายการกันเลยอยากได้ไหม
เดี๋ยวไปด้วยนี่ไป
โอเค
ไปร่วมงาน
เจอ
หยิบ
ด้วย
กันคชาก็ไป
โทรศัพท์ขึ้นมานะครับ True Move H ครับวันนี้ใจดีจัดให้นะครับอีก6รางวัลนะครับรางวัลละ2ใบนะครับเพียงตอบคำถามว่า
ว่า
คอนเสิร์ต AF Reunion ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 มิถุนายนนี้เป็นการรวมรุ่นกันทั้งหมดกี่รุ่น ส่งคำตอบมานะครับพร้อมชื่อและนามสกุลของคุณมานะครับที่เบอร์โทร 090 นะครับ 900 090-903-5493 นะครับย้ำกันอีกหนึ่งครั้ง 090-903-5493 นะครับส่งมาตั้งแต่จบรายการนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะเอา 6 คนที่ตอบถูกและตอบเร็วนะครับรับรองว่าทีมงานของเราจะติดต่อส่งบัตรไปให้ทันทีครับ
ถูกต้องค่ะเรารออยู่ค่ะต้องขอบคุณทั้ง 3คนมากๆนะคะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการ
ที่มาร่วมรายการเรา
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ
แล้วคุณผู้ชมนะคะ สามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ2ช่วงเวลา 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งแล้วก็เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย